มันเชื่อมค่ะเนี่ยมันแบบนี้แบบนี้เชื่อม
อ่าถุงเท่าไหร่ อ่าหนึ่งถุงหนึ่งถุง เราก็ประเภทชอบขนม ประมาณนั้นเลยเลยต้องเอาขิงไปลดน้ำตาลลดความหวาน โอเคนะครับสี่สิบบาทเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน พาท่านมา เยี่ยมชม บรรยากาศ ตลาดช่วงบ่ายถึงข้างถึงเย็นนะนะ เขาเรียกตรงนี้เรียกตลาดคลองวาฬ นะจะมีเฉพาะ วันเสาร์วันอาทิตย์ในว่าวันเดียวนะ นะดูซิว่าคุณแม่ไปเดินสำรวจอะไรบ้าง ข้าพเจ้าก็ชอบเดินตาม ดูความสนใจของคุณแม่ ว่าคุณแม่สนใจอะไรบ้าง ตลาดก็ไม่ใหญ่นะ ตลาดเล็กๆดูสิตัวนี้น่าจะเป็นวุ้นมะพร้าวคุณแม่ไม่สนใจ อันนี้ขายไง
อะไรนะคะ
เป็นวุ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะอย่างนี้แก้วสิบบาทอย่างนี้ยี่สิบห้าค่ะ
ขายไง
อย่างลูกอ่ะยี่สิบห้าบาทค่ะ
อ๋อ แต่ว่าข้างในเป็นวุ้นมะพร้าว
ใช่ค่ะ ข้างในเป็นวุ้นมะพร้าวอ่อน
แล้วถ้าเป็นลูกล่ะ
ยี่สิบห้าเหมือนกันเป็นมะพร้าวเผา
อ๋อ ออมพร้าวเผา
จ้ะ
ประมาณนั้น
นี่ยี่สิบมะพร้าว
อ๋อ อ๋ออันนี้เขา เป็นถ้วยๆสิบ
อ่าอันนี้สิบบาท จ้ะ
แหมดูแล้วน่าทาน
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ นะน่าสนใจ นะครับ นี่ก็ผลไม้ มีพุทราด้วย พุทรา นะ ปลาด้วยนะไข่แอปเปิ้ลเนี่ย เล็กๆลูกเล็กๆดู ไปนู่นแล้วล่ะ ข้าพเจ้าก็จะเดินตามไปเรื่อยๆเดินตามไปเรื่อยๆนะ บรรยากาศ โอเคเลย อย่างเงี้ยฝนไม่ตกนะแต่มีน้ำขังอยู่ สภาพเหมือนว่า ก่อนหน้านี้มีฝนตก นะ ไม่รู้ว่าคุณแม่สนใจอะไรบ้าง ยามนี้ ขณะนี้ก็เวลาอีกสิบนาทีบ่ายสามโมง นะครับ เราเดินกันสักหนึ่งรอบ ตลาดไอ้นี่ขนมจีน อันนี้ข้าวโพด ข้าวต้ม ข้าวโพดอันนี้ขนมจีน โอ้ขนมจีนน่าทานเหมือนกันนะ โอ้ โอ้ ขนมจีนนี่ชุดละเท่าไหร่
ชุดละยี่สิบ
อ๋อ ชุดละยี่สิบ น่าสนใจ อ่ะคุณแม่ซื้อผัก แม่ซื้อผัก ขิงโอ้ใช่ ขิงนี่นะโอ้โหสุดยอด
ชอบเนี่ย
ดี
เขาไปปลูก
ชอบ ได้เลย
อันนี้ไงต้น
โอเคดี เขามีงอกเยอะนะนี่
อืมก็นั่นน่ะสิเดี๋ยวดู
ห้องนี้ก็สวยเออ งอกนี้ไม่ แง่ง เนาะใช้ได้มีรากแล้วด้วยนั่นแหละ
แต่อันเนี้ยอันนี้สวย
สวยนี่ก็สวยเขาเขาขายไงไม่รู้
ไม่รู้สิ
อืมอ่ะลองดู
นี่ก็บอก
แล้วก็เอาไป เจริญอาหาร เนาะเป็นขายเป็นขีดเป็นโลหรือเป็นอะไร
อันนี้อะไรอะคะเนี่ย อ๋อกระมิ้นขาว
ขมิ้นอ๋อแล้วนี่นี่ขิงใช่ไหม
อ่ะ
ขายไงอ่ะ
ระวังระวังตก อะไรผม
อ๋อช่างเหรอ อืม อืม
อืมเท่าไหร่คะ
สามสิบห้าบาท
สามห้าบาท เอาไปเพาะได้เนาะ อืม
เอาไปทำใส่ถุงไว้ก่อนก็ได้
ครับ
เอาดินใส่แล้วก็เอาทำใส่ถุง
นี่ถ้าหน่อมันหักนี่ไปปลูกได้ไหม
ไม่หักหลักใครไปดีไหม
เรือนนี่กำเท่าไหร่
ครับ
สิบบาทค่ะ
โอเค เราได้ขิงนะขิงนี่เอาไปต้มน้ำนะ ทานนะโอ้โหเป็นสมุนไพรเลยนะ
นี่แหละหนูก็เอาไปต้มน้ำเป็นเนี่ยขิงไทย
สุดยอด อือฮึ อืมแล้วเขาแก้โรคอะไรได้บ้างไหม
อืม
ไม่รู้ว่ามันอะไรขิง
อืมขิงขิง
โอ้สารพัดสารพัดเลยแหละพวกขิงขายเนี่ย
โอ้สารพัด เช่นเช่นเช่น
ท้องอืดท้องเฟ้อ
อ๋อ ท้องอืดท้องเฟ้อ
เป็นยาสมุนไพร
อ๋อยาสมุนไพรท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยเนาะ
จ้า
มันช่วยลดน้ำตาลด้วยไหม
ช่วย
อ๋อช่วยด้วย
กินแล้วมันร้อนท้อง
ร้อนท้องโอ้
เท่าไหร่คะคุณยาย
นั่นแหละเขา
สามห้าสามห้าคุณแม่ ก็โอเคนะเราก็ได้ขิงแล้ว นะเอาไปเพาะได้ด้วยสุดยอดเลย นะช่วยลดน้ำตาลได้ด้วยนะ เหมาะเหมาะมากเลยสำหรับคนที่มีน้ำตาลเกินขีด ก็ไปลดลงซะ ให้มันอยู่ในขีด <laughs> ประมาณนั้นคุณแม่ไปช่องนี้เถอะ เนี่ยช่องนี้ <laughs> โอ้ว้าว ขนมจีนสนใจไหมขนมจีนชุดละยี่สิบบาท
จะกินเลยเหรอ
ถามถามแม่ดู <coughs> คุณแม่นี่อะไรรู้ไหม
ไหน
วัตถุ
วันนั้นเราซื้อเท่าไหร่
อืมยายา
ห้าสิบเหมือนกันนะ
อ่ายา อ๋อยาสมุนไพรโบราณนะเนาะยาผงน่าจะ เขาเรียกอะไรไม่รู้เรียกไม่ถูก <laughs> ยาดมยาหอมอะไรประมาณนั้น ประมาณนั้นแหละ สมุนไพรเอามาบด ให้เป็นผง โอ้ แล้วได้ไม่เยอะอันนี้ก็มันพริก โอเค มันแก้ว คุณแม่สนใจ ของแข็งของแข็ง คุณแม่สนใจของแข็งขายยังไงไม่รู้ ขายยังไง
ขีดละยี่สิบค่ะโลร้อยแปดสิบ
อ่าคิดยี่สิบโลร้อยแปดสิบ ขีดละยี่สิบ
มากไหมคะ
เค็มไม่มากค่ะ
เข็มไม่มากอ่าละเดี๋ยวฉันจะลองดูอันนี้หน่อย <laughs> เยอะ อันนี้โทษนะครับอันนี้ขายไงครับ
อ๋อโลยี่สิบค่ะ
โลละยี่สิบ เลือกแบบอร่อยอร่อยให้หน่อยสิครับ
แบบไหนคะ
เอาแบบอร่อยอร่อย
ชอบหัวเล็กหัวใหญ่
<laughs> ไม่ต้องใหญ่หรอกหัวอ่อนเนี่ย
เก๋ส่งสวน
อร่อยอร่อย
ก็หัวใหญ่หัวเล็ก
เอาไม่ต้องใหญ่แล้วเนาะ
แบบแบบนี้
เออประมาณนั้นแหละได้
อ่า
เนาะ
ขุดใหม่ๆเนี่ยอร่อยหวาน
อ่าแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละอยากได้แบบนั้นแหละอร่อยอร่อย
แป้นเนี่ยอร่อย
นะ เขาเรียกอะไรนะลืมละ
มันแก้ว
อ๋อมันแก้ว
เอาเท่าไหร่คะหนึ่งโล
โอเค ครับประมาณเนี้ย
เอาประมาณ
อ่าประมาณเนี้ย ไม่รู้เท่าไหร่มากเกินเดี๋ยวเหลือ
ยี่สิบบาท
เอ้าโหแม่นมากแล้วนี่คืออะไร
ค่ะ
นี่คืออะไร
ค่ะเนี่ยมันแบบนี้แบบนี้เชื่อ
อ๋อถุงเท่าไหร่
ยี่สิบ
อ่าหนึ่งถุงหนึ่งถุง เราก็ประเภทชอบขนม ประมาณนั้นเลยเลยต้องเอาขิงไปลดน้ำตาลลดความหวาน โอเคนะครับสี่สิบบาทเดี๋ยวจ่ายแม่เลือกมาข้าพเจ้าก็ดอดมาเอามันแก้วครับมันเชื่อม อย่างละยี่สิบบาทอ่ะมันโอเคนะฮะ เอาเลย
หยิบเพลินเลย
เอาหยิบเพลิน ได้สลากหลายเลย อ่าโอเค รอชั่งน้ำหนัก
ปลาอะไรนะปลากระเบนค่ะ
มีความหลากหลายมีปลาหมึก ปลาอะไรต่ออะไรเยอะเลย
ปลามาเมื่อวานเป็นปลากระชัง
นะ เอา ซื้อเยอะเลยฝากเหรอ ฝาก นี่หมึกก็ร้อยหนึ่ง เอาดูสิ
เป็นอะไรอ่ะ อะไรหนอนเหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอา
วันไทยค่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่
เอาใหม่เอาใหม่
เอา
เอาอันดี
โลหนึ่งใช่ไหม
ไหนคะโลร้อยห้าสิบ
อ๋อร้อยห้าสิบเหรอ
อันนี้โลละร้อยแปดอันนู้นโลร้อยห้า นี่นะคะ
แหมหายไปเท่าไหร่
ๆพาดูดีๆให้หน่อย
หายไปสามสิบบาทเหรอ โอเค ได้แล้ว เขาเรียกปลาอะไรนะ
ปลาทองแคง
คองแคงเค็มไม่มาก
ไม่มากค่ะ
โอเค ครับส่งนี่เลยครับ
ปลากระเบน
เอาละได้คองแคงมาหนึ่งโล
ปลากระเบนน่ะ อ่า
ร้อยแปดสิบบาทไอเราก็หูฟังเป็นร้อยห้าสิบ ดูสิดูสิชอบฟังน้อยอยู่เลยคุณแม่สนใจอะไรอีก
ไหนคะอันนี้ปลาทองแคงหวาน
อ๋อมีอ๋อมีของแพงแล้วขายไงแม่
ขายยังไงอะคะ
อันนี้นี่อยู่นี่ไหนคะ
ของแคงหวานอะ
ทองแคงหวานกองละร้อยอันนี้
อ๋อกล่องละร้อย
ไม่เคยได้ยิน
อ๋อของแข็งหวานใช่ไม่เคย นะเห็นเห็นได้แห้งๆแบบนี้แต่ที่ทำเป็น เอ่อหวานเนี่ยไม่เห็น นะแต่อร่อยหรือไม่อร่อย ข้าพเจ้าไม่ทราบโอ้ ดูมีทั้งหมึก เป็นชื่อนะ โอ้โห ตัวใหญ่ดีมาก นะโอ้โหเลยรับมีดแล้ว อย่าอย่าอย่าห้ามซ่า ให้ซ่าให้ซ่า ต้องซ่านะซ่าโดนเชือด ซ่าโดนเชือดมันก็จะไม่กิน อ่าลองดู เขาจะสนไหม ลองดูสิ ก็เรียกนะ สนไหม คืออะไร ไม่
ไม่กินเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ไม่สนใจ
โอ้โหไม่กินเลย
เพราะว่าไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเล้าใจ ไม่ท้าทาย เหมือนแท่งไม้ จะไปสนใจได้ยังไง
ไม่เหมือนหมากรุงเทพ
เอ้า มาเนี่ยมันต้องแย่งกันทาน
เออหมากรุงเทพ
มันไม่ได้หรอกถ้ามันทำเป็นหญิงมันอดแต่ที่นี่เขามันเหลือเฟือ ไม่ได้อด ดูบรรยากาศ
แต่หอยน่ากินนะชอบ
ฮัลโหล หอยดอง หอยตลับหรือเปล่าหอยตลับดองหรือเปล่า อันนี้ปลาโอกะแล้ว เสียดายนะอยู่อีกหลายวันไม่งั้นก็ซื้อไปได้ มีปลาหลากหลายเลยปลาจระเม็ดด้วย น้องโอน้องโอ ครับ อยากทาน วุ้นมะพร้าวให้คุณแม่ ไป ดูให้หน่อย วุ้นมะพร้าว จะเอาแบบไหนเขาเป็นคนตัดสินใจ เพราะเขาเป็นคนจ่าย เอาแม่เลือกเอาไอ้นี้สิบสิบบาท
ไอ้นี่สิบบาทค่ะอย่างแก้ว
นะ
อ่าอย่างลูกยี่ห้า
แต่อันนี้ อันนี้ยี่สิบห้า
มันวุ่นวายเอาแก้วดีกว่า
แก้วเนาะ
กี่แก้วดีคะเอาสองแก้ว
ทานง่าย
สองแก้วนะ
มันทานง่าย
ทานง่าย
อันนี้มันต้องไปต่อสู้ <laughs> มันต้องไปต่อสู้มันถึงจะได้
ต้องต่อสู้ใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณนะ
อันนี้ไม่ต้องเลยเปิดฝาแล้วก็จัดการได้เลย ใช้ได้
อันนี้ผักอะไรคะเนี่ย ผักกูดค่ะอะไรนี่ชะอม
อ๋อผักกูดของชม อืมโอเคขอบคุณมากครับ ได้แล้ววุ้น มะ อ่าบอกไม่มีกลิ่นไม่เย้ายวน คุณแม่ก็ขยันจะหยอ อาหารหมา
น้ำลายหยดเลยเฮ้ย
จริงเหรอ อ้าวลุ้นหน่อย ผ่านไม่ไม่ผ่านเทคนี้ คุณแม่หลบหน่อย เสียใจเสียใจอะไรไม่เย้ายวน
โอ้ไม่กินแล้ว
อ่าเสียใจเสียใจเสียใจเขาไม่ทานไม่เอา
ไม่กินเลยเหรอลูก
วันนี้ต้มเนื้อต้มเครื่องใน
กินกิน
อ้าวเหรอ
กิน
อร่อยเหรอ อ้านี่สำรวจมาหลายตัวแล้ว
ระวังโดนหม้อ กินลูกกิน
สำรวจมาหลายตัวแล้ว เออ
น้ำลายหกเลยไม่ได้กินแล้วน้ำลายหก
ตัวนี้เขาก็เลยหาอะไรรองท้อง นะประมาณนั้นเลยไปแล้วไม่เอาแล้วเบื่อ อ๋อไม่กล้าไปทานนู่นไปที่นู่นไป ไปกลับไปที่รถไปด้านนี้ที่คุณแม่ ไปยัง โอเค เม อ๋อสนใจ สนใจกรอบ ตะเล่นไส้กรอก
เปรี้ยวจังครับ
เปรี้ยว โอเค ไม่รู้ว่าเปรี้ยวแบบปรี๊ด หรืออมเปรี้ยวเปรี้ยวนิดนิด อ่าคุณแม่มา อ้าวเปรี้ยวเปรี้ยวปรี๊ดหรือว่าเปรี้ยว
ไม่ปี๊ดครับกำลังพอดี
ไม่ปี๊ดพอดีพอดี
เปรี้ยวปี๊ดไม่มีเอากำลังเปรี้ยวกำลังพอดี
เอาพอดีพอดี
ครับผม
เนี่ยไม่ค่อยกินเลยนะหมาที่เนี่ย
อ้าว
อะไรกันนะเนื้ออะไร
เนื้อไก่อบ
แล้วครับทำเองนะครับ
เอออ้าว
<laughs> ชอบย่างป่ะชอบไก่ย่างไหม
สงกระใสเนี่ยถ้าไก่ย่างไม่เหลือ
อ่า
ไม้อะไรไก่ย่าง
เอานี้เอาจ่ายตังค์
ไม้เท่าไหร่อะไก่ย่าง
ไก่ย่างสิบบาทครับไม้สิบบาท
อืม
เอาป่ะลูก ชอบกินเหรอ
<coughs> เอาเออชักก็เบื่อแล้วมั้ง เคี้ยวยากอ่ะอ๋อ
มันแข็ง
อ๋อ พอได้อยู่อ้าว ไปไปยัง โอเคนะครับอันนี้เรียกตลาดเลยนะ
อะไรครับ
ตลาดชื่อตลาด
นี่ตลาดคลองวาฬ
ตลาดคลองวาฬมีวันไหนบ้าง
มีวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ครับ
อ๋อสองวัน
ครับผม
พฤหัสกับอาทิตย์
ใช่ครับ
ช่วงเวลานี้นะ
ครับผม
บ่ายบ่ายโอเค
ครับ
กินเหรอลูกอ่ะได้
โอเคไปคุณแม่ไปต่อ
กินกินตัวนี้ตัวแรกที่กิน
เอาเหรอลุ้นอยู่ อ๋อไม่ไม่เทให้เขาหมดเลยล่ะ
โอ้ไม่ได้ มันแพง
เท
มันแพงพ่อ
เทหมดเลย
เขาเขาโอเค เอาไป ไปต่อไปต่อ โอเคนะครับตลาดคลองวาฬมีวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ช่วงเวลาบ่ายอ่านี่ข้าวหลามเห็นไหมข้าวหลามข้าวหลามมีหลายราคา ห้าบาทก็เล็กนิดหนึ่ง
อ่ะแล้วป๊าป้ากินอะไรเย็นนี้อ่ะ
ยี่ห้า สามสิบ มีมีเยอะ
ฮะ
มีมีมีเยอะ เดี๋ยว โอเคนะครับนั่นบ้านคลองวาฬบ้านหนองหินอุทยานว่ากอ นี่ทางนี้แหละทางที่ไปนี่แหละครับ
เข้าไปดูสัก
นะครับโอเคนะครับสวัสดีนะ
อะไรอ่ะ
โลยี่ห้าครับทำลูกๆหวาน
เหรอ
ครับ
พันอะไร
พันบ้านเราว่าพันธรรมดานี่แหละ
อืมจริงไหมว่าหน้าฝนหวานน้อยลง
นี่หวานครับนี่พอตัดรถไม่ขาเพราะว่า
ลูกเท่าไหร่ยี่ห้า
โลยี่ห้าโล
อ๋อเป็นโลเหรอ
ครับ
โลโลยี่ห้า
หวานครับ
ลูกโลหนึ่งได้ไหม
โลครึ่งโลโลข้าวปลานี่
โลเท่าไหร่
โลยี่ห้าครับ
อ๋อ
เอาให้สองลูกที่เอาสวยๆนะ
ครับ
เอาแบบ
หวานไม่ไม่หวานไม่ยอม
แบบ
หวานหวาน
เอาเก็บไว้นานๆนะได้อะเอาไป
หวาน
มันเก็บได้แค่เป็นอาทิตย์แค่นั้นแหละ
อ๋อได้หนึ่งอาทิตย์ได้
อาทิตย์เดียวแค่นั้นแหละอย่าเก็บนานนะเดี๋ยวมันแตะ ทำ
ใช่ใช่โอเค
ไม่เน่านะ
ไปนั่น
เอาละ
ช่วยช่วย
เอาดูลุ้นหน่อย อะไรสามบาทเองเหรอ
สามโล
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 สามบาทเอง
ไม่แถมลูกเหรอ
สามบาท
เจ็ดสิบห้าบาทครับ
อ๋อเจ็ดห้าเจ็ดสิบเหรอ ใช่ไหม
เก็บได้ไหม
ได้ครับ
อ่าได้ อ่าไป
เพราะว่ามันมีหัวด้วย
อ่า อ่า
ครึ่งสามสิบบาทครับ
เอาแล้วมะพร้าวล่ะ
มะพร้าวเขาเหมาหมดแล้วครับ
โอ้โหแม่เสียดาย
มาครับ
มีคนเหมาไปแล้ว ดูท้องฟ้า บรรยากาศนั่นไงตลาดนัดคลองวาฬชื่อเขาอยู่ไกลๆโพ้นโน่น เราเองก็ไม่เห็น นะ นี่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 
ไม่หวานแล้วมาคืนอ่ะ
โอ้เนี่ยดูเนื้อดิเนี่ย
ตลาดนัดคลองวาฬนะจ๊ะ โอ้แล้วก็เมฆฝนเห็นไหมจ๊ะ เมฆฝน เมฆฝนฝนฝนกำลังมาล้อมแล้วเดี๋ยวก็คงจะลง พอดีเราจ่ายตลาดเสร็จเรียบร้อย
รีบกินนะเดี๋ยว
โอเค
มันรีบกินนะอย่าให้ถึงสองอาทิตย์นะมันเดี๋ยวมันนั่น
อ๋อเป็นห่วงว่าไม่เกินหนึ่งอาทิตย์
อ่า
ถ้าเกินแล้วมันไม่สวยแล้ว
มันเดี๋ยวมันจะบูดไง
มันจะแฉะ
แกะ
บูดแล้วมีกลิ่นเปรี้ยวไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เสีย
นี่จะมีกลิ่น
อ่า
ไม่มีไม่มี
ไม่มียังดีอยู่ยังไม่ช้ำนะไม่ช้ำ
ไม่ทำไม่ทำ
ไม่ช้ำโอเค โอเคนะครับไปต่อ เรา นะชมแล้วก็ไลค์กดแชร์ subscribe กิ้งกรี๊ง ติดตามด้วยนะครับ สันสนคน